โจทย์ข้อที่เก้านะ โจทย์ให้หน้าตัดคลองมาที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมคางหมูเนี่ย โดยมีฐานกว้าง สาม เมตร ตรงนี้ โดยคลองมีอัตราการไหลเท่ากับ สี่จุดห้า ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที และความลึกปกติเท่ากับ หนึ่งจุดสอง เมตร ความลึกปกติก็คือตรงนี้ หนึ่งจุดสอง เมตร กำหนดให้สัมประสิทธิ์ความขรุขระของแมนนิงเนี่ยมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งสาม โจทย์ต้องการให้เราหาประเภทของการไหล แล้วก็ความลาดเอียงของพื้นที่จะทำให้ความลึกวิกฤตเนี่ยเป็นครึ่งหนึ่งของความลึกปกติ อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาหาประเภทของการไหลก่อนนะ ทำข้อ A ก่อน โดยประเภทของการไหลในทางน้ำเปิดเนี่ย เราจะใช้ Froude number เป็นตัวจำแนกเนาะ โดย Froude number นะ สูตรของมันก็มีค่าเท่ากับ v หารด้วย root ของ g ส่วน d แบบนี้ โดย v ก็คือความเร็วในการไหล g คือค่าแรงโน้มถ่วงนะ เก้าจุดแปดหนึ่ง d ก็คือ hydraulic depth หรือความลึกชลศาสตร์ ในที่นี้เนี่ย ค่า g เรารู้อยู่แล้ว ติดอยู่เพียงแค่ค่า v แล้วก็ค่า d ที่เรายังไม่รู้นะ เราก็ต้องไปหามา โจทย์ให้ค่า q มา ก็คือ สี่จุดห้า ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ซึ่ง q มีค่ากับ a คูณ v ถูกต้องไหม เพราะฉะนั้นเราก็หา v ได้แล้ว ถ้าเราหาค่าของหน้าตัดได้ หน้าตัดของการไหลเนี่ยมันก็คือตรงนี้นั่นเองที่เป็นสี่เหลี่ยมคางหมูเนาะ มันก็มีสูตรอยู่ก็คือ y คูณ b บวก y cos theta แบบนี้ อันนี้คือพื้นที่หน้าตัดคูณกับ v มีค่าเท่ากับ สี่จุดห้า เราก็แทนค่าลงไปนะ y นี่คืออะไร y ก็คือตรงนี้นั่นเอง ความลึกปกติ มีค่าเท่ากับ หนึ่งจุดสอง คูณ b ก็คือความกว้าง สาม เมตร บวกกับ y ก็คือ หนึ่งจุดสอง คูณกับ cos theta มุม theta ก็คือมุมนี้ มุม theta แล้วด้านนี้คือ หนึ่ง ด้านนี้คือ สอง เพราะฉะนั้น cos theta เนี่ยก็จะมีค่าเท่ากับ สอง นั่นเอง ก็คือชิดส่วนข้าม ชิด สอง ข้าม หนึ่ง อ่ะ เอาไปแทน มีค่ากับ สอง คูณ v เท่ากับ สี่จุดห้า เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เอาพื้นที่หน้าตัดคูณกันจะได้เป็น หกจุดสี่แปด คูณ v เท่ากับ สี่จุดห้า จากนั้นย้าย หกจุดสี่แปด ไปหารจะได้ว่า v มีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดหกเก้าสี่ เมตรต่อวินาที อ่า ทีนี้ได้ค่า v แล้วเราก็จะไปหาค่า d กันต่อ hydraulic depth hydraulic depth เนี่ยมันก็จะมีค่าเท่ากับ a ส่วน t เนาะนี่คือสูตรของมัน a ก็คือพื้นที่หน้าตัดเราหาไว้แล้วตะกี้ใช่ไหมตรงนี้ นี่พื้นที่หน้าตัดการไหลเท่ากับ หกจุดสี่แปด หารด้วย t t ก็คือความกว้างของ free surface ก็คือตรงนี้ ระยะตรงนี้ มันก็มีสูตรในการหาเช่นเดียวกันก็คือ b บวก สอง y cos theta เราก็แทนค่าลงไปเนาะ ข้างบนก็เป็น หกจุดสี่แปด เหมือนเดิม b คือ สาม บวก สอง วาย ก็คือ หนึ่งจุดสอง cos theta ก็คือ สอง เพราะฉะนั้นกดเครื่องคิดเลขมาเราจะได้ว่า hydraulic depth มีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดแปดสามหนึ่ง เมตร เพราะฉะนั้นเราก็ได้ว่า Froude number มีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดหกเก้าสี่ หารด้วย root เก้าจุดแปดหนึ่ง คูณ ศูนย์จุดแปดสามหนึ่ง แบบนี้ กดเครื่องคิดเลขออกมาได้ Froude number เท่ากับ ศูนย์จุดสองสี่สาม ทีนี้พอเราได้ค่า Froude number แล้วเนี่ย เราก็จะเอาไปพิจารณานะ จะเห็นว่ามันน้อยกว่าหนึ่ง Froude number น้อยกว่าหนึ่ง หมายความว่าอะไร หมายความว่าการไหลในคลองนี้เป็นการไหลแบบ sub critical flow อ่ะเป็นคำตอบข้อที่หนึ่งได้แล้ว ทีนี้เรามาดูข้อ B นะ ข้อ B เนี่ยคือต้องการหาความลาดเอียงหรือก็คือ slope นั่นเอง ที่ทำให้ความลึกวิกฤตหรือก็คือ วาย ซี เนี่ยมีค่าเท่ากับครึ่งหนึ่งของความลึกปกติ หรือก็คือ วาย เอ็น หารสอง ความลึกปกติโจทย์ให้มาแล้วคือ หนึ่งจุดสอง หารสอง ก็ได้ว่าความลึกวิกฤตเนี่ยคือ ศูนย์จุดหก เมตร แบบนี้ ทีนี้ในการแก้โจทย์ของการไหลทางน้ำเปิดเนี่ยมันก็จะมีสมการแมนนิงเนาะเราก็จะเอาสมการแมนนิงเข้ามาช่วยก็คือ v เท่ากับ หนึ่งส่วน n คูณ r ยกกำลังสองส่วนสามคูณ s ยกกำลังหนึ่งส่วนสอง แบบนี้ แต่ทีนี้เราไม่รู้ v นี่ แต่ว่าเรารู้อัตราการไหล เราก็จะเปลี่ยน v ให้กลายเป็นอัตราการไหลก็คือคูณ a ตลอด q ก็จะเท่ากับ หนึ่งส่วน n คูณ a คูณ r ยกกำลังสองส่วนสามคูณ s กำลังหนึ่งส่วนสอง แบบนี้นั่นเอง q รู้แล้ว n รู้แล้ว s ต้องการจะหาก็ต้องเก็บไว้ เพราะฉะนั้นเหลือสองตัวที่ยังไม่รู้ก็คือ a แล้วก็ r เนาะ เราก็ต้องไปหาค่าออกมา ทีนี้เนี่ยเราต้องการจะหา a เนาะ a มันก็มีสูตรอยู่ สูตรเดิมเลยก็คือ y คูณ b บวกกับ y cos theta แบบนี้ แต่ทีนี้เราต้องการหา slope ที่ทำให้ความลึกวิกฤตเนี่ยเป็นครึ่งหนึ่งของความลึกปกติใช่ไหม เพราะฉะนั้นค่า y ก็ต้องเป็นความลึกวิกฤตเนาะ นี่ก็ต้องใส่ความลึกวิกฤตเลย เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่า วาย ซี ก็คือ ศูนย์จุดหก คูณ b ก็คือ สาม บวก ศูนย์จุดหก cos theta ก็เป็น สอง แบบนี้ กดเครื่องคิดเลขมาเนี่ยเราจะได้ว่าพื้นที่หน้าตัดของเราเนี่ยมีค่าเท่ากับ สองจุดห้าสอง เมตรกำลังสอง ทีนี้เราก็จะมาหาค่า r เนาะ hydraulic radius มันก็จะมีค่าเท่ากับ a ส่วนด้วย p โดยที่ A เราหามาแล้วก็คือ สองจุดห้าสอง ส่วน P มันก็คือเส้นขอบเปียกมันก็คือตรงนี้นั่นเอง นี่ ความยาวตรงนี้ทั้งหมด ก็มีสูตรในการหาเหมือนกัน ก็คือ b บวก สอง วาย ส่วนด้วย sin ธีต้า แบบนี้ ทีนี้เราก็แทนค่าทุกอย่างลงไปเนาะ ก็จะเป็น สองจุดห้าสอง หารด้วย b ก็คือ สาม บวกด้วย สอง คูณ y y ก็ต้องเป็น yc เนาะ ก็คือ ศูนย์จุดหก ส่วนด้วย sin ธีต้า อ่ะ ไปดูรูป sin ธีต้าก็คือ หนึ่ง ส่วนด้วยด้านตรงข้ามมุมฉากตรงนี้ใช่ไหม ก็หาจาก สองกำลังสอง บวก หนึ่งกำลังสอง ถอดรูท ก็คือรูทห้า เพราะฉะนั้น sin ธีต้าก็จะมีค่าเท่ากับ หนึ่ง ส่วนรูทห้านั่นเอง ตรงนี้เราก็จะทำการกดเครื่องคิดเลขมานะ จะได้ว่า r เนี่ยมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดสี่สี่สาม เมตร เพราะฉะนั้นจากสมการด้านบนก็คือ Q เท่ากับ หนึ่ง ส่วน n คูณ a คูณ r กำลังสองส่วนสาม คูณ s กำลังหนึ่งส่วนสอง เราก็จะแทนค่าทุกอย่างที่เรารู้ลงไป Q ก็คือ สี่จุดห้า n โจทย์ให้มาก็คือ หนึ่ง ส่วนด้วย ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งสาม แบบนี้ พื้นที่หน้าตัด สองจุดห้าสอง Hydraulic radius ก็คือ ศูนย์จุดสี่สี่สาม แล้วก็ต้องยกกำลังสองส่วนสามด้วย คูณกับ s ยกกำลังหนึ่งส่วนสอง จากนั้นก็กดเครื่องคิดเลขออกมา เราจะได้ว่า s กำลังหนึ่งส่วนสองเนี่ยมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์สี่ เนาะ ยกกำลังสองทั้งสองข้าง จะได้ว่า s มีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งหก เป็นคำตอบนั่นเอง ก็คืออยากให้ความลึกวิกฤตเนี่ยเป็นครึ่งหนึ่งของความลึกปกติ เราก็ต้องให้ความลาดเอียงเนี่ยมีค่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งหก